ไอทิดเจ้าซึกเดินละบ่
โอ้ยสึกได้สี่ห้าเดือนแล้วล่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้ไปไสมาไสอยู่แต่เฮือน
อ้าวบ่ ค่อยก็นึกว่าเจ้าสิเบิดซึกเนาะ
ที่แรกก็ว่าสิบ่สึกดอก คิดไปคิดมาแล้วจักจังได เออก็เลยสึก
อันบวชดนๆหันมีกระถาอยู่บ่จ้า
โอ้ยว่าเพิ่นคาถาก็ มีแต่คาถาอันเสกถ้วยย่างได้ให้แล้ว เออได้ไปอยู่วัดก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะท่องหนังสือแล้วก็ไปหา เมืองเขาถอดคาถาไปซะแหละ
สามารถได้ถ้วยย่างได้พุ่นบ่
เออเสกถ้วยย่างได้ อยากเมืองอยู่บ่ มาเอาถ้วยมาสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาสันโลมึงดูน้องก็อยากเห็น
อ้ายสามารถเสกให้ถ้วยย่างได้เลย
เอาแม่นบ่อ้าย
ถ้วยย่างมึงดู นั่นหยุด
เอาถ้วยหยังก็ย่างได้ เอามันก็บ่มีหยังไอ้ทิด
มันก็บ่มีหยังแหละเนาะก็จะมาคาถาเนาะ
<laughs> เจ้าคือเก่งที่ไอ้ทิด
โอ้ยคนเรียนมาเนาะ <laughs>
อ้ายซึกออกมาแล้วก็บ่อยากมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียได้บ่
จักสิไปจีบผู้ใดผู้สาวก็ได้ เออบ่กล้าไปเล่นกับเจ้า
บ่แม่นเลือกหลายเพิ่นบ่ เลือกหลายระวังถึกบงเด้ ผู้สาวบ้านเฮาหันก็งามหลายอยู่เด้อ้าย บ่คิดมักคิดฮักเด้บ่ หรือว่าบวชดนแล้วลืมหมดแล้วบ่อันใดก็ได้ รถบ่ปากบ่เว้าเนาะอ้ายแล้วป้ายค่อยเว้าอยู่ผู้เดียว
โอ้ยจักสิเว้าหยังเนาะ อย่าว่าเว้าบ่เก่ง
เจ้าคิดหยังอยู่เดี๋ยวนี้อ้ายคือเงียบแท้
ข้อยก็คิดคือเจ้าหั่นล่ะ
เฮ้ยคิดลามก เพิ่งจีบกันมื้อเดียวยังบ่ทันได้แต่งกันกัน คิดไปทุเทียบนะเจ้าก็ได้อ้าย
โอ้ยบ่เป็นมึงบ่คือไปผู้เดียวหั่น อันกูนั่งฟังอยู่นี่ผู้บ่าวบ่ทันได้เว้าหยังฟ้อความอยู่ มีแต่เจ้าของเว้าเองเออเองเอาโลด
เฮ้ยพ่อใหญ่ก็ได้จักมาตาเหิง
ห่วยกูก็มาแต่ที่แรกกูแล้ว
เว้อ เอาอันใดก็ได้ยินหมดแล้วบ่
เออ เออมึงด้วยเนาะ
อายเด้บาดนี้
หามึงเป็นหยังไรอีนี่มันคือแลนแท้
ซอยค่อยไหนพ่อใหญ่โอ้ยเขาจะก้มคืนค่อยพ่อใหญ่
เอาผู้ใดล่ะ
ว่าขนาดอะไรจ้ะเพราะมันเคยก้มคืนก็นั่นแหละ
ว่ายมาสร้างว่าแต่ที่เนี่ย
ค่อยบอกให้มันจ่ายค่าค้างให้ค่อยมันก็บ่จ่าย ค่อยค่อยก็บ่ยอมแล้วนะ
ว่าย
แต่คราวนี้ให้มันเป็นแต่สร้างพ่อใหญ่ บ่ให้จ่ายค่าค้างมันก็บ่จ่าย
โอ้โอ้มันบ่จ่ายค่าข้าง
จ้า
โอ้มีค่าข้างพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
นี่เลยนะ ก็มันก็บ่จ่ายเด้อพ่อใหญ่
โอ้งวดที่แรกก็พอใจ
จ้า
โอ้มันสิมาข่มขืนไหมอีก
แม่น ลาไปแจ้งความไว้เลยเด้พ่อใหญ่
โอ้ไปแจ้งความพร้อม
จ้า
ว้ายมาสร้างมาแต่ที่เนี่ย อันบ่หลายไปได้ราคาข้างมึงหัน
จ้าว่า
โอ้ข้าบาท
จ้า
ห่วย
บัดนี้ล่าสิขึ้นแล้วแหละ มันโดนและสามสิบรถ
โอ้สามสิบ
จ้า
โอ้ยมันก็พ่อหมดปีแล้วเว้ย ค่าข้างสามสิบพะนะ กูก็สิบ่พ่อมีอยู่บ่เงินสามสิบนี่แม่หึ
เอาไปให้อย่างพ่อใหญ่
ว่ากูก็สิมาจ่ายค่าข้างมึงนี่แล้ว เอาพญาจ่ายหกสิบนี่เอา ข้างสองเทื่อเด้อ
เอาจังซันบ่จ้ะ
เออ
อันพ่อใหญ่เจ้าสิไปใส่ก็จ้า
พ่อใหญ่สิไปหนองหานอุดรพุ่นละอีหละ ยายสิไปไสล่ะหั่น
หนูก็จะไปอุดรคือกันจ้า
โอ้ไปอุดร
แต่ว่าหนูหันบ่มีเงินค่ารถจักบาทพ่อใหญ่จักเช็ดจังได
เอ้า บ่มีค่ารถสิไปจังได๋ แล้วมันสิไปได้ซั่นบ่บ่มีค่ารถเนาะ มันบ่มีของฟรีได้ซุมื้อเนี่ย
ก็จังว่านี่แหละ
ไปจังไดล่ะบัดนี้
อันพ่อใหญ่มีเงินบ่จ้า ให้หนูขอแหน่
โอ้ย โอ้ยบ่พื้นมีพ่อใหญ่ก็มีอยู่หั่นล่ะ เออมีห้าร้อย
อันบ่พอแบ่งได้บ่พ่อใหญ่เงินหัน
เออก็สิแพงไว้ค่ารถหั่นนี่ ก็ค่าอยู่ค่ากินหั่นนี่ เออแบ่งได้พ่อใหญ่ก็อยากแบ่งอยู่หั่นล่ะ
คันพ่อใหญ่ให้หนูหัน หนูก็จะมีแนวตอบแทนอยู่ดอกจ้า
โอ้โอ้ย
อยากเบิ่งหยังก็จะให้เบิ่ง
เบิ่งหยังล่ะ
อยากกินหยังก็จะให้กินจ้า
โอ้ถ้าจ่ายเงินแล้วอยากเบิ่งหยังก็ได้เบิ่ง
จ้า
น่าสนได้เหรอเนาะ เอ้เงินก็มีห้าร้อยให้จังไหนเนาะ เออเอาสินางเอา เออแบ่งคนละครึ่ง เออคนละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้ยมันก็ได้เบิ่งเครื่องเดียวเท่านั้นแล้ว
อ๋อก็จะได้เบิ่งเครื่องเดียว โอ้ยมึงเครื่องเดียวมันก็บ่ก็ท่าแล้วเนาะ มันก็บ่คักแล้วเว้ย เออมึงทั้งเทื่อมันก็ต้องเบิ่งเบิดเข้าเบิดซั่นตัว
เอาก็สองร้อยห้าสิบเนาะห้าร้อยก็พอว่าเนี่ย
โอ้จ่ายสองร้อยห้าสิบนี่ได้เบิ่งเครื่องเดียวเข้าเครื่องเดียว
จ้า
จ่ายห้าร้อยดิ
บุฟเฟ่เลยจ้า
โอ้ย ว่าจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยคือมีเงินห้าร้อยเนาะพ่อใหญ่ก็ได้ ได้สองร้อยห้าสิบเบิ่งเครื่องเดียว ได้ห้าร้อยได้เบิ่งเบิดว่าติ คันห้าร้อยได้เบิ่งเบิดเข้าหมดแม่นบ่
จ้า
เออเอาห้าร้อยก็ห้าร้อยวิโสหยังก็ดอก ให้บอกมันมักเนาะ